Icamp Positive Podcast สาระดีๆก่อนนอน สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อทำไมถึงติดกินนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่ได้ออกมาทำเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหลับฝันดีและก็ได้สาระด้วย ถ้ามีความคิดที่ยังวุ่นวายอยู่ ไม่เป็นไรเลยครับ ขอแค่ฟังเสียงนี้ไปเรื่อยๆก็พอ เคยไหมครับ ทั้งที่เราไม่ได้รู้สึกหิว แต่จู่ๆก็อยากกินอะไรอร่อยๆขึ้นมา ของหวาน ช็อกโกแลต พิซซ่า หรือของอื่นๆที่เราชอบเป็นพิเศษ ภาพพวกนี้มันผุดขึ้นมาในหัว คืนนี้นะครับ เราจะคุยกันเบาๆว่าทำไมเราถึงติดกิน ไม่ใช่เพื่อการโทษตัวเอง แต่เพื่อเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ความหิวนะครับมีมากกว่าที่เราคิด จริงๆแล้วนะครับ ความหิวของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกระเพาะอาหารอย่างเดียว หลายครั้งนะครับที่ความหิวที่เรารู้สึกเนี่ยไม่ใช่เพราะร่างกายต้องการพลังงาน แต่เพราะสมองต่างหากที่กำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราอยู่ จะมีความหิวเป็นสองแบบนะครับ ความหิวแบบแรกเรียกว่าความหิวจากภายใน มันคือระบบอัตโนมัติของร่างกายที่คอยดูแลให้เราอยู่รอด ร่างกายจะใช้ฮอร์โมนอย่างเลปตินและเกลิน ส่งสัญญาณมายังระหว่างสมองและลำไส้ เมื่อเราไม่ได้กินอะไรเป็นเวลานาน สมองจะค่อยๆบอกเราว่า เฮ้ย ถึงเวลาต้องเติมพลังงานแล้วนะ ท้องก็ร้อง พลังงานจะลดลง หรือรู้สึกเหนื่อยล้า นี่ครับ คือความหิวที่ไม่ต้องสงสัย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้สึกผิดด้วยครับ เพราะมันคือสัญญาณของการมีชีวิต แต่ก็ยังมีความหิวอีกแบบหนึ่งครับ ที่หลายคนเจอแทบทุกวันเลย ลองนึกกันดูครับ นั่นคือความหิวจากสมอง หรือความหิวจากความรู้สึกนั่นเอง มันอาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เราเห็นรูปอาหารบนมือถือ โฆษณา หรือการได้กลิ่นขนม หรือแค่นึกถึงรสชาติที่เราชอบ ทั้งที่ร่างกายบอกว่าอิ่มแล้ว แต่สมองยังบอกว่า เอาน่า เรายังมีกระเพาะเหลือสำหรับของอร่อยอยู่ เพราะสำหรับสมองเนี่ย อาหารน่ะไม่ใช่แค่พลังงานครับ แต่มันคือความสุข ความสบายใจ และความอบอุ่น บางครั้งมันอาจจะเป็นการปลอบใจตัวเองในวันที่เรารู้สึกเครียดหรือโดดเดี่ยว และขอให้คุณรู้ไว้ว่า ความหิวแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะครับ แต่มันแปลว่าคุณมีความเป็นมนุษย์ ที่ต้องการความสบายใจเหมือนกับใครคนอื่นๆ ทำไมล่ะ ทำไมอาหารอร่อยถึงทำให้เรากินเกิน เคยสังเกตไหมครับ ว่าอาหารที่อร่อยอร่อย มักทำให้เราหยุดกินได้ยาก มีงานวิจัยนะครับ แค่ที่เราชอบรสชาติของอาหารเนี่ย ก็สามารถเพิ่มความอยากกินได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การกินมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเราจะรู้สึกพอใจมากขึ้นเสมอไป ยิ่งเรากินอาหารชนิดเดิมนานเท่าไหร่เนี่ย สมองจะค่อยๆชินกับรสชาตินั้น และจะตื่นเต้นกับรสชาตินั้นน้อยลง น้อยลง น้อยลง นั่นคือเหตุผลที่อาหารหลากหลายทำให้เรากินได้มากกว่าที่คิด เพราะทุกคำใหม่สมองจะรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เป็นเพราะสมองของเราชอบความแปลกใหม่โดยธรรมชาติ และอีกเหตุผลหนึ่งครับ เรามาลองทายกันดู เหตุผลที่ทำให้เรากินเกินโดยไม่รู้ตัว การกินแบบใจลอย กินไป ดูซีรีส์ไป เล่นมือถือไป หรือทำอย่างอื่นไปด้วย เมื่อสมองนะครับ ไม่ได้ถูกจดจ่อกับการกิน เราจะไม่รับรู้รสชาติและความอิ่มอย่างเต็มที่ เราอาจจะกินหมดจาน แต่แทบจำไม่ได้เลย ว่าอาหารนั้นรสชาติเป็นยังไง อร่อยแค่ไหน เคยเป็นไหมครับ และสมองนะครับ ไม่ได้รับความสุขจากการกินอย่างชัดเจน มันจะส่งสัญญาณว่าอาหารที่เราทานเนี่ย มันยังไม่พอ ต้องเติมเพิ่มอีก ก็ทำให้เราอยากกินต่อ ทั้งที่ร่างกายเนี่ย ได้รับแคลอรี่หรือพลังงานที่เกินแล้ว บางครั้งเราก็ไม่ได้กินเพราะหิว แต่ก็กินเพราะรู้สึกเบื่อ หรือแค่ต้องการหาอะไรทำในช่วงเวลาที่เหนื่อยเท่านั้นเอง พอ relate ไหมครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันคือธรรมชาติของมนุษย์ และพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยครับ ถ้าคุณเคยติดกิน หรือเผลอกินมากเกินไป ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการทำงานร่วมกันระหว่างร่างกายและสมองของมนุษย์ แค่การเริ่มสังเกตตัวเอง ก็ถือว่าคุณได้ดูแลตัวเองแล้ว ไม่ต้องรีบเปลี่ยน ไม่ต้องเข้มงวด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แค่ค่อยๆอ่อนโยนกับตัวเองให้มากขึ้น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ตอนนี้ถ้าคุณกำลังจะหลับแล้วก็ ขอให้คุณวางเรื่องอาหารและความกังวลไว้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ หายใจเข้าเบาๆ หายใจออกเบาๆ และในวันถัดไปขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าใครที่หลับแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ เราเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ